สวัสดีครับผมซีรีส์สืบสางครับหายหน้ากันไปหลายวันเลยพอดีช่วงนี้งานเยอะมากก็เลยไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ทำเร็วสักหน่อยนะฮะอ่ะวันนี้เราจะมา รีแอคชั่น ตัวอย่างแรกแล้วก็วิเคราะห์ไปด้วยนะครับผมสำหรับตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องตาคลีเจเนซิส โอ้โห เห็นแบบ ตัวอย่างมันมาหลายวันแล้วแต่ยังไม่ได้ดูเลยแต่วันนี้เราจะมาดูนะฮะใครที่ดูไปแล้วไม่เป็นไรแต่ว่าเราวันนี้เราจะมา reaction แล้วก็วิเคราะห์ตัวอย่างด้วยว่า ภาพยนตร์ไซไฟของไทยเรื่องนี้มีอะไรใน ในตัวอย่างแรกกันบ้างเราจะมาดูไปพร้อมกันแล้วก็วิเคราะห์ไปด้วยกันนะฮะต้องขอขอบคุณนะฮะคนที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็เข้ามากดไลค์ที่ช่องของเรานะครับผมขอบคุณมากๆนะฮะเป็นกำลังใจให้พวกเราจะได้ทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมากๆนะฮะสำหรับคอมเมนต์ทุกท่านแล้วก็ผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะฮะและผู้รับชมด้วยอ่ะ ไม่รอช้าผมขออนุญาต รีแอคชั่น ตัวอย่างแรกหนังไซไฟ ตาคลีเจเนซิส กันเลยนะฮะไปดูไปพร้อมๆครับผมจัดไป
แถวนี้ มีป่าลึกลับ ชาวบ้านก็เชื่อว่าในนั้นมีแหวนวิเศษที่สามารถเสกความอุดมสมบูรณ์ได้
Stella, if anything happens, you say code Bravo one two five, and the rescue team will come.
No, Daddy, take me with you. Stay away! Bravo one two five! Bravo one two five! ซอยข่อยแน่ซอยข่อยแน่
บราโวหนึ่งสองห้า ถึงเวลานำหาเขาแล้วเด้อลูก หนึ่ง ให้เอากำไลไปเก็บแหวนวิเศษที่เพิ่นหาย สอง ให้เอาไปเปิดเครื่องตาคลีเจเนซิส ในค่ายรามสูร สาม ให้ใส่พิกัดที่เพิ่นให้มา แล้วลูกน่ะสิพาพ่อกลับมาหาพวกเราได้
ลูกจะเอาพ่อกลับมาให้ได้เลยนะ
ทางเดียวที่เราทำได้ คือเราต้องเล่นเกมนี้ไปจนจบ เธอจะลองเชื่อความรู้สึกตัวเองอีกสักครั้งไหมล่ะ
ฉันกลัวว่ามันจะผิดเหมือนที่เคยผ่านมา
น่าจะเป็นเรื่องแรกเลยมั้งที่ผมรู้สึกว่า ซี จี เนี่ย ได้เลยนะ อ่ะมีอีกเรื่องหนึ่งคือนาคีสองนะฮะแล้วก็เป็นนาคีที่เป็นภาคของละครคือ คือมันได้เลยอะสำหรับ ซี จี ของไทยนะฮะ โอ้โหประทับใจจริงๆแค่ดูตัวอย่างแรกผมก็รู้สึกว่ามันมันมีอะไรน่าค้นหามากฮะทั้งอ่า ซี จี ตัวละครอย่างเงี้ยโอ้โหแบบพี่พอลล่า รอบสิบปีกลับมาแสดงหนังอะไรอย่างเงี้ยนะอืมเราพี่พี่ปีเตอร์เนี่ยผมเป็นแฟนคลับอยู่แล้ว อ่าแล้วก็พี่มะเดี่ยวชูเกียรติผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะโอ้โหแบบ ผู้กำกับมาหลายเรื่องมากแล้วก็แบบเป็นเรื่องที่ผมชอบมากโดยเฉพาะอ่าคนผีปีศาจอย่างเงี้ยสิบสามเกมสยองรักแห่งสยามอะไรเงี้ยแล้วก็ล่าสุดก็จะมีอ่า ดิวไปด้วยกันนะอะไรเงี้ย ก็คือแบบพี่แกก็กำกับโดยเฉพาะหนังไทยก็หลายเรื่องนะฮะเป็นที่รู้จักแล้วก็เรื่องล่าสุดนะฮะตาคีเจเนซิสโอ้โหไซไฟเรื่องแรกร่วมกับบาอ่า Border Picture หรือเปล่าฮะแล้วก็เนรมิตหนังฟิล์มนะฮะโอ้โหเป็นค่ายที่แบบ โอ้โหแซ่บอีหลีเลยครับสุดยอดสุดยอดสุดยอด เรามาวิเคราะห์ตัวอย่างแรกไปด้วยกันนะครับผมในฉากแรกเราจะเห็น แม่ลูกซึ่งเป็นพี่พอลล่ากับน้องอ่านีน่าหรือเปล่านะฮะชื่อจริงนะฮะแต่ว่าชื่อในเรื่องผมก็ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่ครับก็จะมีอ่าฉากแรกก็จะมีแบบ โมเมนต์แม่ลูกอ่าหวานๆซึ้งๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแบบคุยกันเรื่องป่าเรื่องลี้ลับเลยซึ่งตัวเด็กนะฮะอ่าลูกของพอลล่าเนี่ยก็จะมีแบบเป็นกุญแจสำคัญหรือเปล่านะที่แบบว่าชอบ ผจญภัยค้นหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับอะไรอย่างเงี้ยอ่าตามภาษาเด็กแต่ว่าอาจจะแอบแฝงถึงอะไรที่มัน เป็นกุญแจสำคัญหรือเปล่าอ่ะก็ค่อยว่ากันนะเพราะตัวเด็กในเรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามันมีอะไรที่ยังน่าค้นหาอยู่ส่วนจะดำเนินเรื่องก็เป็นอ่าเรื่องของพี่พอลล่านะฮะก็จะเป็น อ่าความเชื่อของศาสนาความเชื่อของอ่าชาวอีสานคนพุทธอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะฮะก็จะมีแบบเป็น เหมือนว่าหุ่น หุ่นที่ผมผมเป็นคนอีสานก็คือแบบเพิ่งเคยเห็นนะอ่าเรื่องนี้มันจะคล้ายๆว่าถ่ายที่อุดรด้วยนะฮะแต่ว่าเนื้อเรื่องเขาจะบอกว่าเนี่ยเรื่องราวมันเกิดที่อุดรธานีประเทศไทยนะอ่าจังหวัดดอนหายอะไรเงี้ยอะไรอำเภอดอนหายอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะมีแบบความเชื่อของหมู่บ้านคือกราบไหว้อ่าหุ่น กราบได้แบบอ่าผีป่าอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะเป็นความเชื่อของคนอีสานอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งเรื่องราว ในฉากแรกเขาจะย้อนกลับไปให้เราดูว่าจะมีเด็กผู้หญิงกับ ฝรั่งทหารฝรั่งนะฮะซึ่งเรื่องราวนี้เขาบอกว่ามันย้อนกลับไปในช่วงสงครามเวียดนามกับสหรัฐอเมริกาเขาเอาประวัติศาสตร์นี่นะฮะมารวมกับวิทยาศาสตร์แล้วก็เอามาทำเป็นพล็อตเรื่องด้วยนะฮะอ่าเป็นสงครามวิทยาศาสตร์ซึ่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็จะได้สร้างแบบอ่าเครื่องแบบความเร็วแสงอะไรอย่างเงี้ยแบบอ่าวิทยาศาสตร์ที่มันทันสมัยเนาะแต่ว่าก็จะมา อ่าตกอยู่ที่แถวเอเชียของเรานะฮะอ่า อาจจะตกที่อุดรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีฉากแรกของ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะแล้วก็ฝรั่งคนหนึ่งเดินเข้าไปในป่าลึกนะฮะ ในเวลาตอนกลางคืนนะฮะเข้าไปก็จะแบบเฮ้ยลูกหลบไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยอ่าพ่อเจอบางสิ่งบางอย่างอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็จะมีแบบอ่าพลังลอยอยู่บนฟ้านะฮะแบบ เป็นสิ่งแปลกประหลาดมากๆนะก็แบบว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็เอาลูกไปซ่อนก่อนกลัวมีอภัยอันตรายอ่าตัวพ่อที่เป็นฝรั่งนี่ก็ได้บอกลูกไปว่าถ้ามีอะไรนะฮะก็ ให้พูดบาโวหนึ่งสองห้านะฮะเขาจะมีคนมาช่วยเออเป็นพ่อที่หายตัวไป เออแล้วก็จะมีแบบ ตามหาพ่ออะไรเงี้ยซึ่งในการที่เราเจอแบบอ่าคนฝรั่งเขาเจอ สิ่งพิเศษเหล่านั้นก็จะมีแบบอสุรกายสัตว์ประหลาดโผล่มานะฮะโอ้โหสัตว์ประหลาดนี่คือ ซี จี นี่ได้เลยนะ โผล่ออกมาแบบหืมแล้วก็แบบให้ลูกแบบหนีไปถอยไปเกิดอะไรขึ้นก็ให้พูดคำว่าบาโวหนึ่งสองห้าอะไรเงี้ยอ่าซึ่งตัวเด็กก็จะวอวิทยุแบบช่วยหนูด้วยซอยข่อยแน่ซอยหนูแน่บาโวหนึ่งสองห้าเอียงเสียเออวิ่งแล่นหนีไปนะฮะวิ่งหนีนะฮะ และฉากที่สองที่เราเห็นกันครับผมก็จะมีแบบอ่าลูกไฟตกมาจากบนฟ้าลงกับพื้นพุ่มอะไรอย่างเงี้ยแบบกระจุยออกมาอย่างเงี้ยอ่าก็จะเป็นแบบพอวอแล้วอะไรตกลงมาจากฟ้าฟ้าก็ยังเดาไม่ถูกนะฮะก็แบบหืมต้องลุ้นกันอาจจะเป็นสัตว์ประหลาดหรืออาจจะเป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลือก็ได้นะฮะสามสิบปีที่ผ่านมานะครับผมก็จะมีแบบวอเข้ามาว่าแบบอ่าคุณพรคุณได้ยินไหมอะไรเงี้ยมีเข้ามาทำวิทยุหรือเปล่าเอ่อซึ่งในภาพนี้ก็จะเห็นแบบ ผู้ชายคนนึงอะยืนมองไปที่แสงที่มันตกบนฟ้า อ่าผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นใครแต่ให้ที่เดาก็คือคนเนี้ยน่าจะหลุดไปอีกมิตินึงเราก็ไปตามหากันนะฮะอ่า ซึ่งบาโวหนึ่งสองห้าที่เราพูดถึงเนี่ยจะเป็นแบบเครื่องที่มันอยู่นอกอวกาศอะไรเงี้ยเหมือนกับสถานีอวกาศอะไรไว้รับสัญญาณส่งสัญญาณกันของสหรัฐอเมริกาที่สงครามกับเวียดนามนะฮะและภาพก็จะตัดย้อนมาอีกฉากที่จะเป็นแบบคุณแม่นอนอยู่บน เอ่อ เอ่อเตียงของโรงพยาบาลฮะก็จะบอกลูกว่า พอคุณพี่พอลล่าในวัยโตนี่นะฮะโตขึ้นมาก็จะบอกว่าเออ พ่อที่หายไปมันมีสิทธิ์ที่จะตามหาเจอนะพ่อของหนูหายไป แบบทะลุไปอีกมิตินึงอะไรเงี้ยมันอาจจะดูฟังเหลือเชื่อฮะแต่ว่า ในแนวหนังเขาพูดอย่างนี้ฮะ ก็จะให้พี่พอลล่ารับเหมือนภารกิจกับเพื่อนพี่พอลล่าที่เป็นพี่ปีเตอร์นะฮะที่อยู่ด้านหลังนะฮะ พากันแบบไปที่บ้านดอนหายนะฮะ เอากำไลไปเก็บแหวนวิเศษที่ดอนหายอืมหมายถึงว่ามันจะเป็นเหมือนภารกิจเหมือน quest ทำ quest อะไรเงี้ยเอาเอากำไลไปหาแหวน อ่าในขณะที่กำลังหากำไลหาอะไรเงี้ยก็จะเจออุปสรรคเจอสัตว์ประหลาดที่เราเจอในฉากแรกเลยที่มันโผล่มาหาทหารฝรั่งคนนั้นนะฮะอ่าก็จะมีอุปสรรคแบบต้องต่อสู้นะฮะอ่า แล้วก็พอเราได้กำไลพี่คนนั้นได้กำไลก็จะเอากำไลกับแหวนเนี่ยไปที่อ่า ไปเปิดเครื่องที่ตาคีเจเนซิสนะฮะ อืมเป็นเหมือนชื่อเรื่องเลยที่ค่ายรามสูรด้วยน่าจะอยู่ในประเทศไทยนะฮะที่ค่ายรามสูรเนี่ยให้เอากุญอ่ากำไลกับแหวนไปเปิดเครื่องเจเนซิสอ่านี่คือขั้นตอนที่สอง ส่วนขั้นตอนที่สามนะครับผม แล้วก็ ให้ใส่พิกัดที่เขาให้มาก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าใครให้มาแต่ในภาพนั้นก็จะเป็นแบบอ๋อมีเด็กรุ่นใหม่มีผู้หญิงรุ่นใหม่อีกอีกมิติหนึ่งหรือเปล่านะฮะที่แบบเออมันจะเป็นเหมือนขั้นขั้นอ่ะขั้นที่หนึ่งเราไปเจอกับยุคนี้ขั้นสองเราไปเจอยุคนี้ขั้นสามเราไปเจอคนอีกยุคนี้ซึ่งจะเป็นโลกล่มสลายไปแล้วหรือเปล่าก็อาจจะเป็นได้นะฮะ ที่แน่นอนเรื่องราวที่เราจะมองเห็นก็คืออ่าจะมียุคโลกล่มสลายหลังจากที่มีสัตว์ประหลาดเข้ามาบุกในบนโลกนะฮะก็จะทำลายสิ่งต่างก็เจอผู้รอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเอ่อที่เหลืออยู่ล่ะผู้รอดเหล่านั้นก็จะหากุญแจต่างๆเพื่อจะไปไขไขความว่าอ่าตรงนี้มันเกิดจากอะไรอะไรเงี้ยช่วยกันไขกุญแจนะฮะอืมก็จะอะไรประมาณนี้ อ่า ซึ่งฉากต่อไปที่เราเห็นนะครับก็จะเห็นแบบอ่า ผู้ชายที่ผมบอกนะฮะน่าจะเป็นพี่อ่าคนเนี้ยที่แบบ ยืนมองฝักแสงตอนแรกแล้วก็หายตัวไปน่าจะหลุดไปอีกมิติหนึ่งเนี่ยที่วล่าก็น่าจะมาเจอแล้วอาจจะเกิดแบบการหักหลังนั้นเกิดขึ้นด้วยนะฮะในดูดูจากนักแสดงคนนี้ก็คือแบบเอ่อชื่ออะไรคือผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะแต่รู้แต่ว่าในแววตาในสีหน้าเขาอาจจะไม่ใช่คนดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีแบบการแย่งชิงสิ่งวิเศษเหล่านี้แบบ พี่พอลล่าก็อาจจะตามหาพ่อส่วนผู้ชายคนนี้อาจจะได้ของวิเศษไปทำบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะฮะซึ่งเราจะมองเห็นว่าของวิเศษแล้วก็จังหวะเหล่านี้ก็จะมีแบบ เป็นไปยุคต่างๆเงี้ยไปเจอแบบยุคคล้ายๆยุคหินยุคโบราณอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบ เราก็จะเป็นแบบแบบอะไร balance กัน <laughs> เจอมันพูดว่าไงเดียคู่ขนานกันอย่างเงี้ยฮะอ่าไปเจอกันได้อะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่แปลกใหม่มากนะพี่มะเดี่ยวนี่คือแบบสมองกว้างไกลมากนะเป็นอาจจะเป็นจินตนาการล้ำเลิศอ่ะ ฉากต่อไปพี่พอลล่าก็จะแบบเออ บอกแม่ว่าเราเราตามหาพ่อให้ได้นะเออก็จะให้สัญญากับแม่ไว้นะฮะก็แบบ ไปลุยกันอย่างเงี้ยก็จะเห็นฉากที่โลกล่มสลายไปแล้วนะฮะแบบ สัตว์ประหลาดได้บุกหรือว่าอะไรบางสิ่งอย่างทำให้บ้านเมืองแบบพังพินาศนะฮะเราจะมีผู้รอดชีวิตอยู่ก็จะพูดขึ้นมาว่าอ่าเกมเนี้ยมันอาจจะเกี่ยวกับเกมอะไรสักอย่างที่ทำให้เราแบบเล่นเสร็จโลกอาจจะกลับมาดีเหมือนเดิมอ่าหรือว่าถ้าเล่นแล้วตายหรือว่าเสียชีวิตกันหมดก็คือแบบก็อาจโลกอาจจะล่มสลายไปเลยอาจจะถึงยุคนั้นก็ได้ก็มีภาพเกี่ยวกับการรวมตัวของคนที่รอดชีวิตแล้วจะมีแบบ ภาพนี้นะครับผมรู้สึกว่า มันจะเป็นเหมือนยุคเก่ายุคโบราณไหมอ่า ไม่แน่ใจเหมือนกันหรืออาจจะเป็นผู้รอดชีวิตที่แบบ อืมไม่มีตังอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องไปอาศัยอยู่ตามโขดหินอะไรเงี้ยซึ่งในภาพเราจะเห็นว่าเนี่ยอ่ะผู้ชายที่ผมบอกว่าอาจจะมีการโกงเกิดขึ้นอาจจะมีการหักหลังกันเกิดขึ้นเนี่ยแบบเอ้ยแบบกูจะย้อนมิติกูจะเข้ามาในมิตินี้อาจจะผิดพลาดแล้วก็มาอยู่ตรงนี้ก็ได้อ่า เป็นอะไรที่ต้องติดตามเลยนะฮะแต่ว่าที่ผมวิเคราะห์อาจจะมีแบบหลุดไปมิตินึงมิตินึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บวับวับอะไรเงี้ยอ่าฉากต่อไปที่ได้เห็น ว้าวพอสมควร นกนะฮะ ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำมาจากนกของไทยเป็นนกประเภทอันไหนอาจจะเป็นนกในวรรณคดีเอามารวมกับวิทยาศาสตร์กลายเป็นนกแบบไคจูอะไรเงี้ย โผล่มาจากมิตินึงแบบโผล่เข้ามาในโกดังที่มีผู้รอดชีวิตเหลืออยู่นะฮะที่อาจจะเป็นขั้นตอนที่สามที่พระราชต้องแบบเอาพิกัดที่เขามาไปใส่ที่แม่บอกไว้นะฮะก็โผล่มาทีนึงก็แบบ มีการตายเกิดขึ้นเออตัวนี้อาจจะไม่ใช่ตัวดีเท่าไหร่นะฮะเป็นแบบแบบ โผล่มากัดคนหรือเปล่าหรือที่ผมเดาผิดก็อาจจะเป็นแบบคนด้วยกันเองนี่แหละแบบสู้กันรบกันยิงกันเองแต่นกตัวนี้อาจจะเป็นตัวดีก็ได้อ่าโผล่มาแบบ อ่าเขาอาจจะตัดมาใส่แบบจริงๆแล้วมันอาจจะกัดคนชั่วก็ได้อ่าส่วนคนที่ตายไปก็คืออาจจะเกิดจากแบบการที่มนุษย์เราเองเนี่ย หักหลังช่วงชิงแข่งขันกันนะฮะเออก็มีการสูญเสียเกิดขึ้นนะฮะในยุคนั้นก็จะมีแบบ ผู้รอดชีวิตก็จะเห็นแบบฝ่ายทหารอะไรเงี้ยที่แบบยิงวิไซยิงปรมาณูไปโดน เมืองยิงไปโดนแบบสัตว์ประหลาดที่อยู่ในเมืองที่มันหลุดออกมาเนี่ยเอออาจจะมีการสู้รบระหว่างทหารกับสัตว์ประหลาดอ่าคนที่รอดชีวิตก็ก็แบบดูนะ ประมาณนี้ก็จะเป็นแบบโลกล่มสลายอะไรอย่างนี้เออ มันก็เดาเดาไปได้หลายแบบฮะก็จะมีแบบการหักหลังกันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออโลกล่มสลายก็เหมือนกับคล้ายกับหนัง หนังหลายๆเรื่องที่เขาสร้างมาแบบซอมบี้เกิดแล้วก็จะมีคนดีคนเลวนะแย่งชิงแข่งขันอ่าว่ากันไป ซึ่งหน้าตาของพี่คนนี้ก็คือ บอกได้เลยก็คือไม่น่าจะดีเท่าไหร่ <laughs> เออพอเห็นเนี่ยข้างหลังกำลังใส่กระสุนกันเห็นไหมเงี้ยเงี้ยเงี้ยเออแบบแบบกูหักหลังได้แล้วคุณเห็นน้ำยิ้มเยาะเย้ยอะไรเงี้ยว่ากันไปนะฮะอาจจะเป็นแบบแผนการหักหลัง เอาได้เปล่าต้องไปต้องไปติดตามมาดู ซึ่งที่เราจะได้เห็นก็คืออีกมิติหนึ่งอีกมิติหนึ่งที่มันเป็นโลกคู่ขนานกันแน่นอนเออและที่ว้าวเลย ผมว้าวเลยก็ถือหลายๆคนก็น่าจะว้าวเลยก็คือสัตว์ประหลาดตัวใหม่ของไทย หรือเปล่านะฮะหน้าที่เป็นแบบเหมือนผีกะโหลกอ่าแต่ตัวเป็นแบบหลายขาแบบตัวใหญ่เลยอ่ะโหแบบ ซี จี คือดีมากอืม แบบ ตอนเนี้ยดูในตัวอย่างผมมาให้คะแนนเลยนะฮะสุดยอดเลยแต่ว่าแบบดูในเรื่อง ก็ต้องดูอีกแบบหนึ่งว่าเนื้อเรื่องมันจะ balance กับ กราฟิก ซี จี เออมันจะเนื้อเรื่องมันจะดีไหมต่อให้แบบกราฟิกไม่ค่อยแบบเออจะดีแบบระดับฮอลลีวูดมากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเนื้อเรื่องมันโอเคมันดูเข้าใจง่ายมันดูไม่งงไม่ฮะไอ้อย่างว่าไอ้อย่างเงี้ยผมก็อาจจะแบบว่าเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ปังก็ได้นะฮะอ่าก็จะว่ากันไปที่แน่ๆคือตอนนี้ดูใน teaser ก็ปังระดับหนึ่งพูดได้เลยก็คือแบบหนังไทยเรื่องหนึ่งที่ ต้นทุนสุดยอดมากนะฮะร่วมกับ Brother Future อ่ะการวิเคราะห์ตัวอย่างแรกครับผมก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ให้เพื่อนๆนะครับผม ลองติดตามกันดูว่าจะมีตัวอย่างที่สองโผล่มาไหมอ่าถ้าเกิดมีก็สามารถคอมเมนต์ผมได้ก็อยากให้ผม รีแอคชั่นภาพยนตร์เรื่องไหนหรือว่าชื่นชอบเรื่องไหนอยากให้ผม spoil ก็บอกได้นะฮะส่วนเรื่องนี้ตาคลีเจเนซิสผมฝากติดตามกันด้วยนะครับผมฉายน่าจะเป็นเดือนกันยายนนะฮะอ่าเข้าฉายในเดือนกันยายนก็ฝากติดตามกันด้วยเป็นภาพยนตร์ของพี่มะเดี่ยวชูเกียรติอ๋อสุดยอดเลยจากสิบสามกิฟสยองดาราก็มีเยอะมี มีนาราด้วยใช่ไหม เออนารานี่ก็สวยแบบมีหน้าดาราเด็กจากธี่หยดสองแล้วก็พี่แบบพอลล่าพี่ปีเตอร์เออแล้วจะมีแบบพี่ สายเจริญปุระเนี้ยนักแสดงรุ่นเก่าอะไรเงี้ยดาราหลายคนมากซึ่งเรื่องนี้ก็มีพล็อตเรื่องผมคิดว่าน่าจะโอเคเลยในแบบจินตนาการล้ำเลิศนะฮะก็ฝากติดตามกันด้วยส่วนทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ชื่นชอบเรายังไงหรือว่ามีข้อติชมยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะฮะหรือว่ากดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยคลิปหน้าจะเป็นภาพยนตร์เรื่องไหนหรือว่าเรื่องเล่าเรื่องไหนผมจะมานำเสนอครั้งก็ฝากติดตามนะฮะขอบคุณมากครับ
No, that's not true. Mother Nature's a real creator. Everything that's ever existed or been created is for a reason, and it's not from God's magic or a supernatural story made up to scare us.
Why they want me to be scared?
Because they don't want us to know the secrets that maybe we're curious about.